รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คมคิด คนเกษตร คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี
สวัสดีค่ะ คมคิดคนเกษตรวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่ไร่ทรัพย์ทวีอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จะมาพูดคุยกันต่อกับพี่ทวีศรีเกต ผู้ที่บอกว่าเกษตรกรทุกวันนี้เนี่ยจะต้องเป็นนักธุรกิจการเกษตร และพี่ทวีเองนะคะเขาก็มองเห็นคุณค่าในทุเรียนเทศ ผลไม้พื้นถิ่นของปากพนัง แล้วเขาจะสร้างธุรกิจจากทุเรียนเทศนี้ได้อย่างไร ไปติดตามกันต่อค่ะ
ตอนเราเรียนเศรษฐศาสตร์มัน อาจารย์สอนให้เราจินตนาการบนพื้นฐานของข้อมูลเนี่ยประมาณนั้น ไม่ใช่ว่า demand supply อย่างเดียว แต่ว่าไม่มีพื้นฐานข้อมูลต่างๆ ก็คิดว่า ในพื้นที่ที่เรามีอยู่3ไร่ กับหนี้สินที่เรามีมหาศาลเนี่ย ถ้าปลูกปาล์มมันไม่พอ มันต้องใช้เวลาเหมือนกัน ปาล์มเราก็คำนวณได้22ต้นต่อไร่ เวลาเก็บเกี่ยวได้ประมาณกี่ร้อยกิโลต่อ1ไร่ประมาณนี้ กี่วันเก็บทีหนึ่งเรา ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ แต่ทุเรียนเทศเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านั้น พวกเราปลูกทุเรียนเทศเนี่ยได้รับความชื่นชมว่า บ้ากลัวแล้วทำอะไรไม่เป็นนู่นนี่นะ ก็คือโดยสรุปก็คือเขาก็บอกว่ามันบ้าเรียนมาสูงทำอะไรไม่เป็นคิดอะไรไม่ออกทุเรียนเทศมันมีแต่ว่ากินเสร็จแล้วทิ้งเมล็ดมันก็งอกเองอะไรตอนนั้น เป็นสิ่งที่ใครไม่ปลูกกัน ก็เรามายกล่องเรามีจังหวะการปลูก3คูณ3 3คูณ4อะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ทุกคนก็ไม่เชื่อว่าจะขายได้ เราก็ ทำไปตามที่เราวางแผน ตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่ามีเป้าหมายว่า ปลูกแล้วคือเราเห็นวิวัฒนาการของราคา แล้วก็มีแต่คนทำลายทิ้งเรื่องของทุเรียนเทศมีแต่กำจัดออกเพราะมันกีดมันอะไรต่างๆ แต่เรามีเป้าหมายว่าต้องการอนุรักษ์ การอนุรักษ์หมายถึงว่า มันสามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มันสามารถสร้างเงิน ในเชิงเศรษฐกิจให้เราได้จริงๆประมาณนั้น ก็เลยทำไปตามที่เราคิด วางแผนเอาไว้โดยไม่ได้สนใจว่าเขาว่ายังไงนะครับ ตอนที่ผมปลูกทุเรียนเทศเริ่มขายผลผลิตได้นะครับ ไปออกบูธ คนอื่นเขาเอามะพร้าวน้ำหอมไปขายคนอื่นเขาเอา ส้มโอทับทิมสยามไปขายเราทุเรียนเทศไปขายเนี่ย เขาบอกว่าที่นิดหน่อยทำไมไม่ปลูกส้มโอทับทิมสยาม นะครับทุเรียนเทศขายใครไม่มีใครเขาทำกันอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนั้นนะตอนนั้นเรารู้สึกมันเจ็บจี๊ด เพราะของเขาขายดีในเวลานั้นตอนออกบูธเราขายไม่ได้ ได้ก็น้อยช่วงแรกๆนะครับ จี๊ดตอนนั้นแต่ว่าเราก็ยังเดินอยู่ จนเราทำตลาดได้ในวันนี้ นะครับเราก็ถือว่า เราสำเร็จนะครับเพราะว่า ราคาเราเป็นคนควบคุมนะครับเหมือนลูกค้าเนี่ยเราเท่าไหร่ลูกค้าก็โอเคเขาไม่ได้ต่อรองว่าเท่าไหร่เท่านี้ได้ไหม บอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นณตอนนี้ก็คือส้มโอทับทิมสยามอาจจะมีปัญหาเรื่องตลาดนิดนึงราคาตกต่ำตลาดเพราะว่าปลูกในปริมาณที่มากเกินไป
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่เรามาปลูกทุเรียนเทศ
ที่ปลูกเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเป็นปีที่ 8 ปีแล้วครับ
โอ้8 ปีแล้วเหรอคะ อืมแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ไร่ทรัพย์ทวีของเรามาถึงทุกวันนี้ได้คะ
สิ่งที่ทำให้เรามาเดินมาถึงวันนี้ได้ก็คือสิ่งที่เรารู้จัก เขามาตั้งแต่ เราเริ่มเกิด เราเห็นวิวัฒนาการความต้องการของท้องตลาด นะครับแล้วก็ ถ้าในเชิงธุรกิจหรือว่าในหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9เราถือว่าเรามีภูมิคุ้มกัน นะครับไม่ว่าเหตุการณ์บ้านการเมืองจะเป็นยังไงเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเรารู้จักทุเรียนเทศดีนะครับทำให้เราสามารถที่จะเดินได้แม้แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาออเดอร์ทุเรียนเทศของเราก็ยังไม่พอ
อ๋อ
นะครับมันกลายเป็นกระเส
ทำไมถึงช่วงโควิดเรายังขายได้อะคะ
ลูกค้าที่ทานแล้วเขาบอกว่าสุขภาพก็ดีแล้วก็ลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสได้พูดคุยเนี่ย
อา
เขาบอกเขาทานทุเรียนเทศแล้วเขาไม่ติดโควิด
เฮ้ยอืม
นั่นคือปากต่อปากลูกค้าจะบอกกันเอง
โอ้โฮนี่แสดงว่าหลายคนเชื่อว่าทุเรียนเทศเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แล้วก็เหมือนมีฤทธิ์ทางยาได้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับมีฤทธิ์ทำงานอะไร
ตอนนี้นอกจากขายในประเทศแล้วเนี่ยมีต่างประเทศด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ทุเรียนเทศเนี่ยเป็นผลไม้ถ้าเราศึกษาจริงๆมันเป็นผลไม้สากลด้วยซ้ำไป ไม่ใช่คนนครไม่ใช่ประเทศไทย
อืม ค่ะ
คนมาเลเซียคนอินโดนีเซียหรือว่าประเทศอาหรับเนี่ยเขาจะทานทุเรียนเทศในอารมณ์เดียวกับคนไทยทานน้ำส้มคั้น
อ๋อ
นะครับ อารมณ์เดียวกันเลย
อืม ถือว่าเป็นผลไม้
ทีนี้
basic basic เลยของต่างประเทศ
ใช่ครับผม แต่ว่าบางทีเนี่ยคนประเทศไทยอาจจะไม่รู้จัก
อืม
หรือว่ามันสิ่งที่มีอยู่แล้วก็เฉยๆนะครับ แต่ทีนี้เรา สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้เราก็ส่งให้กับซัพพลายเออร์ส่งออกต่างประเทศ มันมีตลาดต่างประเทศ
อืม
แต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ทำตลาดมาก เพราะว่าเมื่อไปเจอตลาดต่างประเทศเนี่ยเรามีข้อจำกัดในเรื่องของผลผลิต
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มที่จะส่งเสริมให้คนปลูกนะครับ ปีหน้าก็เริ่มที่จะส่งให้กับซัพพลายเออร์ส่งออกต่างประเทศได้
อืมที่เราส่งไปต่างประเทศนี่คือส่งไปเป็นผลสดหรือที่แปรรูปอ๋อเป็นผลสดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นผลสดเป็นผลสดครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนที่เป็นแปรรูปก็จะมีสบู่ ส่งให้กับ ผู้ประกอบการไปในรูปแบบของแบรนด์ของเขา เรา OEM ให้เขาไป
อืม อืม
นะครับ
ค่ะถ้ามองความต้องการของทุเรียนเทศในตลาดตอนนี้ความต้องการยังมีมากอยู่ไหมคะ
ความต้องการในตลาดยังมีมากครับ ตลาดท้องถิ่นในนครเนี่ยกิโลละ40 บาทถึง 50 บาท แม่ค้าพาไปขายเนี่ยหมด
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าในส่วนของเราที่เราขายราคาสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้นะครับ ลูกค้า ยินดีที่จะรอ นะครับ pre-order ล่วงหน้า นะครับ
แล้วก็ยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงกว่าด้วย
ใช่ครับ
อือฮึพอตั้งแต่มาทำทุเรียนเทศมาพี่ทวีเองมองว่ามันจะเจอปัญหาเหมือนตอนที่เราทำอย่างอื่นไหมคะอย่างเช่นเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
เจอปัญหาไหม ก็น่าจะไม่เจอครับ
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราศึกษาข้อมูลแล้วว่ามันไม่ใช่กินเฉพาะคนนคร ต่างประเทศเขาต้องการ
อือฮึ
นะครับ และก็เป็นความต้องการของลูกค้าที่ ต้องการในคุณค่าในตัวของทุเรียนเทศ เขาไม่ได้ต้องการเพราะเป็นกระแสในแต่ละที่
อืม อืม
นะครับ
ค่ะคือมองดูว่าทุเรียนเทศที่เราทำนะตอนนี้มันมีทางไปแล้วก็มีตลาดที่มากกว่า
ใช่ครับ
การเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเมื่อก่อนที่เราทำแล้วมันก็เหมือนต้องไป ไปรอราคาของ
ใช่
พ่อค้าคนกลางแต่อันเนี้ยเราสามารถกำหนดราคาได้เองเลยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ถ้าเราไม่กำหนดราคาในสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยเราก็ขายได้อยู่แล้ว ทุเรียนเทศเราปลูกแล้วให้ได้ขายกิโล20-30 บาทมันอยู่ได้สบายครับ
อืม อืม
เพราะต้นทุนในการผลิตน้อยมาก
อือฮึ
นะครับ
ค่ะตอนแรกที่บอกว่าเอาทุเรียนเทศไปขึ้นห้างใช่ไหมคะแล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงเอาทุเรียนเทศมาขายล่ะเนี่ย
ครับ
อืมตอนนั้นพี่ทวีคิดยังไงอะคะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็บอกว่าเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เป็น young smart farmer ปัจจุบันนี้เราปลูกทุเรียนเทศ เราต้องอยากจะนำทุเรียนเทศมาเสนอให้คนรู้จัก ว่ามันขายได้จริงอะไรประมาณนั้น
อืมตอนนั้นรู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยจะขายได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
นะครับ มีความสุขครับ
หรอทำไมอะยังไง
มีความสุข เพราะเราเคยเห็นวิวัฒนาการเขาตั้งแต่ลูกละ25 สตางค์มาเป็นกิโล30 บาท
อา
วันนี้เราจะไปขาย100 บาทมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเพราะเราขายได้ไงฮะ
อืม เราคิดไว้อยู่แล้วว่าถึงใครจะบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงเอามาขายคนอื่นเขาแบบมีอะไรที่แบบเป็นที่นิยมใช่ไหมแต่เราคิดอยู่แล้วว่าขายได้แน่
ครับ ครับ ขายได้ และก็สิ่งสำคัญที่ทำให้ผมภูมิใจมากก็คือ ลูกค้าที่เดินบนห้าง
ๆค่ะ
เขาเห็นทุเรียนเทศแล้วเขามีความสุข
อ๋อ
หลายคนเห็นแล้วมีอยากซื้อไปฝากคุณตาคุณยาย หลายคนอยากไปกินเองเพราะตอนเด็กๆเขาเคยกินเขาไม่ได้กินมาหลายสิบปีแล้ว
อืม อืมพอเราเห็นแบบนั้นก็ยิ่งมีความสุข
เขาไม่นึกว่าทุเรียนเทศมันสามารถขายบนห้างได้
เออ
นะครับนั่นคือความสุขของลูกค้าที่เป็นความสุขของเรา
ค่ะ อืมคงเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยไม่เห็นนานแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยอารมณ์นั้นเลยฮะทุกแห่งที่เราไปวางจะเป็นแบบนั้นหมดเลย
อืม อือฮึ
นะครับ
อืม
จะมีว่ามีอีกไหม
เออ กลายเป็นว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันไม่น่าจะขายได้
<laughs> ใช่ครับ
แต่เขาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อมั่นในสินค้าของเราว่า
ใช่ครับ ใช่
เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่ามันน่ะมีคุณค่าแล้วก็ขายได้แน่ๆ
ใช่ครับ
หลังจากที่พี่ทวีเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปอบรม VRIO
ครับครับ
ด้วยเนาะได้นำเอา VRIO มาปรับใช้กับเราอย่างไรและคิดว่า ทุเรียนเทศเนี่ยถือว่าเป็น VRIO ของพี่
ที่ผมไปอบรมเรื่อง VIO นะครับ ทุเรียนเทศใช่เลย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรมาปรับ แต่เราบอกว่า V คืออะไร R คืออะไร นะครับ หาได้ว่าที่เราทำทุเรียนเทศมันคืออะไรที่เป็นมูลค่า อะไรต่างๆมันตอบโจทย์ได้ดีครับ
อือฮึ อ
แล้วก็หลายครั้งที่นำเสนอเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันทุเรียนเทศมันดีมากเลยครับ
ื ม อ๋อ
เป็นผลไม้ที่อัศจรรย์ที่สามารถตอบโจทย์ในรูปแบบของ VIO นะครับมันมีค่ามันมี
อืม
มูลค่าของเขาเองนะครับ
แสดงว่าพอเราไปอบรมก็ยังก็ยิ่งทำให้เรามั่นใจ
ใช่ครับ
VRIO Model โมเดลการพัฒนาเกษตรกรรายย่อย หรือเรียกย่อๆว่า VRIO Model เป็นกรอบแนวทางการพัฒนาเกษตรกรรายย่อยค่ะ ที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรค้นหาจุดแข็งของตนเองที่มีอยู่ในพื้นที่ มาเป็นทุนในการสร้างรายได้ให้กับตนเอง โดยหลีกเลี่ยงการแข่งขัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างรายได้ ด้วยการใช้ระบบนิเวศ และระบบหมุนเวียนที่เกื้อกูลกันอย่างเป็นระบบของกระบวนการผลิตสินค้าและบริการค่ะ VRIO Model แบ่งออกเป็น 3 มิติ 12 ระบบ นั่นก็คือ 1. มิติพื้นที่ ประกอบไปด้วย 2 ระบบค่ะ ได้แก่ ภูมิประเทศ และภูมิสังคม 2. มิติหลักการ ใช้ 3 หลักการ ประกอบด้วย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการสร้างเศรษฐกิจจากฐานทรัพยากรในพื้นที่ และหลักการใช้เครื่องมือการบริหารจัดการสมัยใหม่ค่ะ 3. มิติกระบวนการ เริ่มจาก VRIO เป็นการค้นหาและเลือกทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ และเป็นจุดแข็งของเกษตรกร ด้วยการวิเคราะห์ โดยใช้ VRIO เป็นเครื่องมือ โดยพิจารณาว่าทรัพยากรนั้นๆ มี V value หมายถึงทรัพยากรนั้นมีคุณค่าที่มีโอกาสนำไปสู่การสร้างรายได้ได้ R Rare หมายถึงทรัพยากรที่เรามีอยู่นี้เป็นสิ่งที่ผู้อื่นหาได้ยากค่ะ I Imitation หมายความว่าทรัพยากรที่เรามีนั้นผู้อื่นสามารถลอกเลียนแบบได้ยาก หรือสินค้าและบริการที่เราสร้างขึ้น ผู้อื่นจะลอกเลียนแบบหรือทำตามได้ยากค่ะ O Organization Exploited หมายถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรนั้นๆในการวิเคราะห์ หากพบว่าทรัพยากรนั้นมี V และก็ R หากเรานำมาใช้ประโยชน์นั่นก็คือจุดแข็งของเราค่ะ ถ้าวิเคราะห์แล้วพบว่าทรัพยากรนั้นมี V R และ I หากเรานำมาใช้ประโยชน์ มันคือจุดแข็งอย่างถาวร หรือความสามารถทางการแข่งขัน หรือความได้เปรียบทางการแข่งขันของเรานั่นเองค่ะ BMC Business Model Canvas หรือโมเดลธุรกิจ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์ และออกแบบการบริหารจัดการ ในการส่งมอบคุณค่าที่ได้จากทรัพยากรที่เป็น VRIO ของเราสู่ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรายได้ ผลกำไร และความสามารถทางการแข่งขันของธุรกิจเราค่ะ Ecosystem หมายถึงระบบนิเวศของโมเดลธุรกิจของเรา ซึ่งเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนทางธุรกิจอย่างเป็นระบบ โดยวิเคราะห์ว่าเราจะสามารถเติมองค์ประกอบอื่นๆใดเข้าไปในโมเดลธุรกิจได้บ้าง เพื่อให้เกิดระบบการผลิตที่เกื้อกูลกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน หมายถึงการสร้างรายได้จากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้เกิดการหมุนเวียนที่เกื้อกูลกัน ทั้งระบบนิเวศของธุรกิจ โดยไม่ให้มีของเสียออกจากระบบค่ะ Active and Passive Income หมายถึงการวิเคราะห์และออกแบบรายได้ของเกษตรกร ที่เกิดจากระบบนิเวศทางธุรกิจ ให้มีรายได้ทั้งสองแบบ คือรายได้ที่ต้องออกแรง และรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงในสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ สร้างการมีส่วนร่วม เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศทางธุรกิจ เพื่อความยั่งยืนของธุรกิจ และการเติบโตไปด้วยกันทั้งระบบนิเวศค่ะ สร้างความสามารถในการเรียนรู้ การดำเนินการภายใต้กรอบแนวคิด VRIO Model ทำให้เกิดการสร้างกระบวนการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ
ที่เรามาปลูกทุเรียนเทศเนี่ย เราทำจนสามารถปลูกสำเร็จ แปรรูปแล้วก็ทำ ตลาดสำเร็จเนี่ยทำการตลาดสำเร็จเนี่ย สิ่งที่เรามีปัญหาก็คือ เราไม่มีสินค้าให้กับลูกค้าในปริมาณที่เพียงพอ
อ
ด้วยเหืตุว่าเรามีพื้นที่จำกัด
ม
นะครับสิ่งที่ทำให้กลับไป
ค่ะ
ทำในสิ่งที่อยากจะทำตอนสมัยทำงานการเมืองก็คือ การส่งเสริมให้คนอื่นปลูก และก็ให้เขามาอยู่ในรูปแบบของกลุ่ม โดยกลุ่มก็คือไร่ทรัพย์ทวีของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ส่งเสริมและก็รับซื้อสินค้ากลับกับสมาชิก
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ในการแปรรูปเนี่ยเราก็จะเอาสมาชิกเนี่ยมาช่วยกันแปรรูป นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กำไรส่วนหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น เราก็ส่งคืนให้กับกลุ่มด้วย
อือฮึ
นะครับ ในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชน
แล้วคืออย่างตัวสินค้าแปรรูปเองอะค่ะตอนแรกเลยเราไปหาองค์ความรู้ต่างๆมาได้ยังไงว่าเราต้องทำเอาทุเรียนเทศที่มันสุกแล้วเนี่ยมาทำแบบนี้อะค่ะ
ในการแปรรูปใช่ไหมครับ ทุเรียนเทศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มี คุณค่าของตัวของเขาเอง แต่ว่า ข้อจำกัดก็คือการอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ เมื่อสุกแล้วแล้วเราไม่เก็บเกี่ยวมันก็จะนิ่มจะสลายตัวเองนะครับ จะเสีย เราต้องหาวิธีที่จะทำให้เก็บได้ก็คือการแปรรูปเท่านั้นใช่ว่าผลแล้วก็คือมาทำเป็นคั้นเอาเฉพาะน้ำนะครับ
อือฮึ
เป็นน้ำผลไม้ หรือว่าส่วนหนึ่งก็คือแกะเปลือกเสร็จแล้วก็มาฟรีซในแพ็คละ1กิโลนะครับ
อืม
ส่วน ของสินค้าที่อื่นที่เราแปรรูปก็คืออาจจะเป็นเอาเนื้อเนี่ยไปแปรเป็นไอศกรีม แปรเป็นสมูทตี้ นะครับ หรือว่าจะไปทำเป็นไวน์อะไรต่างหรือทำสบู่นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นใบนะครับ ที่เป็นภูมิปัญญาเอานำมาใช้ในการกำจัดเหาอะไรต่างๆเนี่ย
อะฮะ
เราก็คิดว่า ถ้าให้คนเป็นเหาแล้วเอาใบทุเรียนเทศไปคั้นน้ำไปพอกหนังศีรษะมันก็ไม่ใช่
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าเราเอาสารสำคัญที่มีอยู่ในใบทุเรียนเทศเนี่ยสกัดแล้วก็ไปทำเป็นแชมพู
โอ้
มันจะง่ายสำหรับผู้บริโภคมากกว่านะครับ แล้วก็สร้างมูลค่าได้เยอะมาก
ค่ะ อืมไปได้องค์ความรู้ในการแปรรูปมาจากไหนคะ
นะครับ อาจเป็นเพราะว่าเราเรียนมาด้วยไหมทำให้เรามองเห็นว่าการแปรรูปมันเป็นการสร้างมูลค่าและก็เป็นการถนอมและการรักษาคุณภาพ
อืม อือฮึ อ๋อ
ของวัตถุดิบได้ดีที่สุด
เออแล้วการที่เราจะออกมาเป็น product แต่ละอย่างนี่คือเราลองทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับลองทำเองหมดเลย
โอ้โฮ
แต่ว่าในเรื่องของการนำใบทุเรียนเทศไปทำเป็นชาใบทุเรียนเทศเนี่ยไปได้รับความอนุเคราะห์จากอุทยานวิทยาศาสตร์ที่มวลัยลักษณ์นะครับเป็นการทำการศึกษาวิจัยทำยังไงให้แห้ง
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้สารในกลุ่มที่มีผลต่อร่างกายมันออกไปได้
อือฮึอือตอนนี้เราขายที่ไหนบ้างอะคะ
นะครับ ตอนนี้จะขาย หน้าร้านของตัวเองกับขายออนไลน์นิดหน่อย
อือฮึ
นะครับ
อืมฟังดูพอมาทำทุเรียนเทศก็ดูประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ขายก็ได้ราคาดีเจอปัญหาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ปัญหาก็คือสิ่งที่ เราไม่คาดคิดก็คือรากมีระบบลำต้นระบบรากมีปัญหา
อ้อ
เนื่องจากการที่เราไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
ค่ะ
อะไรพวกนี้ทำให้ระบบรากมีปัญหาทำให้ต้นไม้
เออ
ตาย
อือฮึแล้วทำไงคะพี่ทวี
อะไรต่างๆก็ตอนนี้เราใช้สารชีวพันธุ์ ก็คือไตรโคเดอร์มา
อืม อืม
มา ในการฟื้นฟู นะครับ
ค่ะ
ส่วนต้นที่ตายเราก็ ตัดออกแล้วเอาไปเผาถ่าน
อือฮึ
เป็นระบบการอบไม้ให้เป็นถ่านปกติทุเรียนเทศนะถ้าเผาถ่านจะเป็นไม้เนื้ออ่อนที่ลูกค้าไม่เอาเพราะมันเผาแล้วจะเป็นถ่านเป็น เขาเรียกเป็นเถ้าถ่านหมด แต่ว่าการกระบวนการตัวนี้มันยังเป็นถ่านที่ดี นะครับลูกค้าไปใช้ไม่มีควันก็เลยถ่านจากทุเรียนเทศของเราก็ขายไม่พอก็ขายหน้าร้านพอถ่านเสร็จแล้วก็นำส้มพันไม้มาใช้ของเราเอง
อืม
แล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกเมื่อก่อนเราผมคิดว่าทุเรียนเทศปลูกแบบสบายๆไม่มีศัตรูพืช
อืม
ดูแลน้อย
ค่ะ
แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ละ
เออ
แต่ว่าพยายามรักษาว่าจะไม่ใช้สารเคมี
อืม
นะครับเพราะว่าทุเรียนเทศเนี่ย เป็นไม้ผลที่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ลูกดิบตอนนี้ถ้ามีคณะศึกษาดูงานมาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าจะทานอาหารเที่ยงด้วยเนี่ย เราก็เอามาแกงส้มแกงกะทิหรือแล้วก็ทำเป็นต้มซุป ให้กับผู้มาศึกษาดูงานนะครับ
อืม
เราก็ถามเขาว่าต้องการสมูทตี้ไหมสำหรับผลสด นะครับต้องการ ในเรื่องของไอศกรีมไหมเราก็จะถามลูกค้าที่มานะครับแต่ว่าผลดิบก็คือประกอบอาหารเป็นหลัก
อืม อื
นะครับ
มทำได้ทั้งดิบทั้งสุกทั้งแก่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งใบ
ทั้งใบ
ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่บ้านยายปลูกทุเรียนเทศไว้หนึ่งต้น พอไปบ้านยายเนี่ยคือหลานๆก็จะไปกินทุเรียนน้ำเขาเรียกภาคใต้ก็จะเรียกทุเรียนน้ำค่ะทุเรียนน้ำเป็นผลไม้ที่ ยุค 90 นะคะจะรู้จักช่วงหลังเนี่ยคือเด็กจะไม่รู้จักเลยค่ะอย่างเราไปทำออกบูธขายไอติมอะค่ะเด็กๆไม่รู้จักนะคะมันคืออะไรป้ามันคืออะไรเหรอคะไม่หนูไม่รู้จักเลยเราก็บอกน้องลองกินดูไอติมทุเรียนน้ำพอเขากินอ๋อมันรสชาติแบบนี้เหรอคะ เขาก็เลยกินแล้วก็เอ้ยอร่อยอร่อยหนูไม่เคยทานหนูไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือสินค้าแต่ละอย่างอะค่ะถ้าอย่างเช่นทุเรียนน้ำเนี่ยถ้าเป็นผลบางทีเราไม่จำหน่ายแล้วมันมีผลผลิตที่มันสุกงอมอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องเอามาแปรรูปเพื่อมันเกิดมูลค่ามากที่สุดแล้วก็ของเราจะสูญเสีย ให้น้อยที่สุดค่ะ
พี่มีความรู้เรื่องของการแปรรูปมาก่อน
ไม่เคยมีค่ะ เปิด Google แล้วก็เราสนใจตัวไหนเราก็ดูตัวนั้นแล้วก็เราเอามาประยุกต์เรามาทดลอง เราก็ทำแล้วก็ชิมทำแล้วก็ชิมทำไปเรื่อยๆเราก็ได้สูตรของเราทุกครั้งที่ทำเนี่ยคือเราจะมีจดสูตรอันนี้เท่านี้นี้เท่านี้อะไรแบบนี้ค่ะ คือคิดว่าถ้าเราชอบคนอื่นก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
ทำไมพี่ทวีถึงให้ความสำคัญกับการแปรรูปสินค้าของที่นี่คะ
การแปรรูปสินค้า 1 มันสามารถสร้างมูลค่าได้ 2 อายุการเก็บเกี่ยว สิ่งสำคัญก็คือตอบโจทย์สำหรับลูกค้าได้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องกังวลว่าปลอดภัยไหม ไม่ต้องกังวลว่าจะเสียไหมนะครับ ก็เลยให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือมัน
อืม
สร้างมูลค่าได้มหาศาล ยิ่งตลาดออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถ worldwide ได้เลยครับ
แต่จะว่าไปพอพูดถึงทุเรียนเทศแล้วเนี่ยแพรเองก็ยังไม่ได้เห็นคนปลูกกันมากเท่าไหร่ทำไมเกษตรกรถึงไม่นิยมปลูกเพื่อขายกันคะ
ครับ เพราะก่อนหน้านี้ คนเขามองว่ามันไม่รู้จะไปขายไหน
อืม
ขายไม่ได้ แต่จริงๆแล้วตลาดขายได้
อือฮึ
แต่ว่า วิถีชีวิตของ คนลุ่มน้ำเราหรือว่าคนประเทศไทยเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะ ปลูกในพืชที่เป็นกระแส
อืม
นะครับ ช่วงที่กระแส ในลุ่มน้ำปากพนัง ก่อนหน้านี้เราก็จะทำนาเป็นหลัก นะครับ ก็กระแสช่วงหลังมาก็คือจะเป็นกระแสการปลูกมะพร้าวกะทินะครับ
ค่ะ
ก็คือ มีที่ก็ขุดยกล่องแล้วก็ปลูกมะพร้าวกะทิ แต่พอปาล์มมาเนี่ยกระแสปาล์มมันจะมาแรงกว่านะครับ เขามองว่าปลูกแล้วมันขายได้แน่นอนนะครับ ถ้าปลูกทุเรียนเทศปลูกแล้วไม่รู้ขายไหน
อืม
นะครับ แต่ว่าสมาชิกที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ย เขาขายได้
ค่ะคิดว่าต่อไปจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะพี่ทวี
สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ พัฒนาและก็รักษาคุณภาพของทุเรียนเทศให้มีคุณภาพที่ดีเหมือนที่เราเคยทำมาอยู่ นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ
อืม
การทำตลาดนะครับ แล้วก็ การทำตลาดได้ มีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีการตลาดที่ดี สิ่งสำคัญก็คือเราเป็นเกษตรกรเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของทุนนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็เลยเป็นตลาดของเราปัจจุบันเนี่ยและทรัพย์ทวีของเราเนี่ยเป็นตลาดแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ลูกค้าบอกปากต่อปากเองมากกว่า นะครับ แล้วก็ตอนนี้การขายตลาดออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยออนไลน์เท่าไหร่
ยังไงคะ
เพราะว่าหลายครั้งที่เรามีผลิตภัณฑ์ เช่นว่าเอาทำเป็น ทุเรียนน้ำทุเรียนเทศพร้อมดื่มสำเร็จรูปเนี่ย โพสต์ไปปุ๊บเนี่ยเจอออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย เราไม่มีส่งของให้เขาไม่มีของส่งให้เขาอะไรพวกนี้
อา
ตอนนี้ก็เลยขายในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะครับรอให้
อืม
สมาชิกของเรามีผลผลิตที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในปริมาณที่มากกว่า
อือฮึ
นะครับ เฉพาะตอนนี้ก็มีลูกค้า pre-order เยอะมาก นะครับแล้วก็
อืม
ซัพพลายเออร์ที่ต้องการนำส่งออกต่างประเทศก็มีอยู่นะครับ
เรียกว่าตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องกำลังการผลิตผลิตไม่ทันกับของที่เขาต้องการแล้วคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงต่อไปคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราแก้อยู่แล้วโดยการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็รวมกลุ่มกันปลูกนะครับซึ่งการปลูกพืชมันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง มันไม่เหมือนกับ การเล่นหุ้น การทำอะไรต่างๆนะครับต้องมีเวลานิดหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ปีหน้าก็เริ่มน่าจะ ตอบโจทย์ให้กับตลาดได้ดีกว่านะครับ
ค่ะพอเราโพสต์ไปขายในช่องทางออนไลน์กลายเป็นว่าออร์เดอร์มาเยอะมากเลยแต่ว่าเราก็ยังไม่มีสินค้าที่จะรองรับพวกเขาอันนี้เราได้อะไรจากการที่เรียนรู้จากตรงนี้บ้างอะคะ
ครับ ครับ สามารถเรียนรู้ได้ว่า ตลาดออนไลน์มีศักยภาพมากกว่าตลาดออฟไลน์
อืม
นะครับ
ค่ะ
มีศักยภาพมาก แต่ทีนี้เราต้องพัฒนาตัวเองและก็ต้องบอกความเป็นจริงให้กับลูกค้าได้รับทราบ ว่าบางอย่างมันมีข้อจำกัดเช่นว่าฤดูกาลกำลังการผลิตของเราโดยเฉพาะทุเรียนเทศของเราเนี่ยเราจะบอกลูกค้าเลยว่า อาจจะรอช่วงนั้นช่วงนี้นะอะไรพวกนี้แล้วก็เราก็อาจจะจัดให้กับตาม คิวออเดอร์ที่สั่งเอาไว้ นะครับ
อืม
สำหรับซัพพลายเออร์ที่ต้องการในปริมาณที่มากก็ต้องบอกในช่วงที่เป็นฤดูกาลของเขาจริงๆนะครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนที่เป็นโรงแรมตอนนี้ที่เรามีลูกค้าก็เราก็ส่งให้ได้ตามปกติ นะครับ
ค่ะโรงแรมนี่ก็ส่งผลสดเหมือนกันเหรอคะ ที่แปรรูป
โรงแรมเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการแกะเนื้อแล้วก็ freeze ไว้
อ๋อแล้วเขาเอาไปทำเป็นสมูทตี
นะครับ สมูทตี้ครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศต้องการมาก
อืม อ๋อก็คือเรากับที่เมื่อก่อนเนี่ยเราปลาเลี้ยงกุ้งตามกระแสแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามาปลูกสิ่งที่เราคิดว่าเราเห็นคุณค่าของมันอะพี่ทวีมองเห็นอะไรในสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างคะ
นะครับ ครับ สิ่งที่มองเห็นนะครับก็คือ วันที่ผมทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมีหนี้สิน นะครับ หลายอย่างทำให้ผมมองนั่งนึกแล้วก็ นึกถึง กรรมของพ่อหลวงที่บอกให้เราอย่างพอเพียง นะครับอยู่อย่างพอเพียงน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับชีวิตตัวเราเนี่ย นะครับเมื่อเรานำมาใช้ในเรื่องของ VRIO ของทุเรียนเทศเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรามีภูมิคุ้มกัน นะครับเพราะว่าทุเรียนเทศเราเปลี่ยนวิวัฒนาการของมาตลอดไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆทุเรียนเทศขายได้
อืม
นั่นถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด นะครับซึ่งการที่เราทำตามกระแสนั่นก็คือเราไม่มีองค์ความรู้เราควบคุมตลาดไม่ได้ นะครับมันเป็นภูมิคุ้มกันที่ บกพร่องด้วยซ้ำไปนะครับพอไม่มีกระแสเนี่ย
อืม
มันอยู่ไม่ได้ต้องปรับแต่วันที่เรามาปลูก
อือฮึ
ทุเรียนเทศเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอยู่ได้
อือฮึ
นะครับและก็ที่สำคัญก็คือ ทุเรียนเทศเนี่ย มีคนสนใจที่จะศึกษาดูงานกับเรามากว่าทำไมต้องปลูกทุเรียนเทศ
อืม อืม
นะครับ นี่ก็คือเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่9มาใช้
อืม
ทำให้เรายืนได้อย่างมั่นคง แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือในการปลูกทุเรียนเทศของไร่ทรัพย์ทวีของเราเนี่ย เราได้เป็น เครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้วยยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมมากนะครับ
อืม
การเลือกปลูกทุเรียนเทศ ผลไม้พื้นบ้านที่หลายคนมองข้ามของพี่ทวีในวันนี้ คืออีกตัวอย่างหนึ่งของการเลือกใช้จุดแข็งของตัวเองที่มีอยู่ในพื้นที่ มาเป็นทุนในการสร้างรายได้ให้กับตนเอง และสร้างเศรษฐกิจของชุมชน โดยที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครเหมือนเช่นที่ผ่านมาค่ะ
คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี